ครับขอครับขอครับขอครับอะขอครับอุ้ยตกมันน้ำมันไหลอาบแก้มก็น่ารักมากเลยค่ะ เสียงไม่ทันหนูเคาะปากเคาะปากเคาะปาก
กรีดก่อนกรีดด้วยกรีดกรีดด้วยกรีด
โอ้ดูตาดูตาแม่แม่ดูตา
อ่ะหิวไงเข้าก่อน
ตาถลนทุกวันเคาะปากเคาะปากโอ้ยหิวแรงค่ะเคาะปากแล้วนะพ่อจ๋าตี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 โอเคนะคะโอ้ยดูทำท่าแม่แม่ดูตาดูตาดูตาแม่แม่
หิวหิว หิวหิวหิว หิวเอวเลยดึงดึง ดึงดึงดึง
FC ค่ะนะคะดูเคาะปากหิวหิวค่ะหิวหิวเคาะปากตีปากหิวหิวเออค่ะ
หิวไงหิวก่อนหิวหิวไง
หิวหิวหิวพ่อจ๋าหิวหนูหิวหิวหิวไหนเคาะปากทำยังไงคะ
หิวเข้าปากก่อนหิวหิว โอ้โหจ้าด้วยโอ้โหหิวเลยหิวเลยหิว
เสียงบทย่าหนูก็ทำเป็นค่ะเคาะปากหิวหิวเคาะปาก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 โอ้ยหิวแรงค่ะพ่อจ๋าหิวแรงนะคะ สวัสดีค่ะค่ำคืนนี้ได้มะม่วงหอมหอมหวานหวานค่ะมะม่วงกำลังหามเลยค่ะแม่แม่โอ้โหพ่อแสน
บนบนบน ฮึบ ขาลูกฮึบ
<laughs> โอ้ทำยังไงทำยังไง
ขาลูก เอามาเลยครับเรายกขาลูกั
โอ้คร บ อยากกินแรงครับมะม่วงครับพ่อจ๋าครับขอครับขอครับขอครับอะขอครับอุ้ยตกมันน้ำมันไหลอาบแก้มก็น่ารักมากเลยค่ะ
ครับดู ดึง
โอ้ยขอกินมะม่วงค่ะ วันนี้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ น้องช้างกินมะม่วงได้นะคะ ไม่ได้ให้กินในปริมาณที่เยอะนะคะ
คนนี้หิวไหมเนี่ยกรีดก่อนกรีดไม่ต้องนั่งลงกรีดก่อนกรีดกรีดก่อน
ประมาณ 5 ลูกค่ะ น้องนางขอเสียงหน่อยลูกจ๋าโอ้ยขอเสียงไม่ทันหนูเคาะปากเคาะปากเคาะปาก
กรีดก่อนกรีดด้วยกรีดกรีดด้วยกรี
โอ้ดูตาดูตาแม่แม่ดูตา
ด หิวไงเข้าก่อน
ตาถลนทุกวันเคาะปากเคาะปาก
โอ้โห หิวหิวหิว
โอ้ยหิวแรงค่ะเคาะปากแล้วนะพ่อจ๋าตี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 โอ้งัดทั้งงัดโอ้งัดทั้งงัดทั้งงัด
หิวหิว หิวหิวเอวเลยหิว หิว
<laughs> เอ้ยเนาะไม่ค่อยอยากให้จับค่ะ เวลาเราป้อนพ่อแสนสุกก่อนเขาจะไม่ค่อยพอใจ
บกใส่ใส่ดึง ดึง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 
นะคะโอ้ยดูทำท่าแม่แม่ดูตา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 ขาว
บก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 
เอ้
เฮ้ยกำลังกำลังดึงกำลังกำลังเฮ้ยเฮ้ย
ยน่ารักมากงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดทั้งงัดเออพุงป่องป่องแก้มปริปริกินผลไม้ก่อนนอนนะคะ วันนี้เป็นมะม่วงค่ะ
ยืดเส้นยืดสายก่อนขาลังก่อนขาลังฮึบ
มะม่วงแก้วขมิ้นจะออกเหลืองๆหน่อยนะคะแม่แม่
ขาลังเลยขาลัง ดึง ขาลังดึง
ขาหลังขาหลังเป็นยังไงคะขาหลัง
ดึงขาลัง เฮ้ยขาลังไหนขาลังไหนขาลังไงเฮ้ยเฮ้ยขาลังขาลังเออขาลัง
<laughs> ขาหลังบึดจำบึดได้ไหมนะ <laughs>
ฮึบฮึบขาลัง ไหนขาลังไอ้เฮา ขาลังขาลังมวยเฮา
ขาหลังขาหลังขาหลัง
ขาลังฮึบฮึบ
ฮึบ
ไม่เอาผิด
อึบลืมขาหลังจะงัดอย่างเดียว <laughs>
ขาลังขาลัง ขาลังก่อนไม่เอาผิดผิดลูก้
เอ ยเดือเคาะปากค่ะแม่แม่
ขาลัง ดึงขาลังยกขาลังลูก
นะคะ น่ารักมากๆเลยน้องนาง
ขาลังขาลังมวยเฮา ไอ้ซ่อมตีขาลังขาลัง
พุงป่องๆด้วยแม่แม่ดูพุงนะคะ
ขาลังดึงดึงขาลัง
พุงป่องมาก
ดึงดึง
ดึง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  ค่ำคืนนี้อากาศเย็นๆค่ะแม่แม่น้องนิกดูพยากรณ์อากาศค่ะว่าพรุ่งนี้วันอังคารน่ะ13 องศา14 องศาได้เลยค่ะ
ย่อก่อนต่ำๆก่อน
ไม่ใช่จะกลับมาหนาวอีกแล้วบ่นี่แม่แม่ FC ค่ะนะคะดูเคาะปากหิวหิวค่ะหิวหิวเคาะปากตีปากหิวหิวโอ้ยอยากกินมะม่วงวันนี้ได้กินมะม่วงค่ะ
หิวยังไงนะหิวยังไงหิวก่อนหิวยังไง
หิวหิวหิวพ่อจ๋าหิวหนูหิวหิวหิวไหนเคาะปากทำยังไงคะ
หิวเข้าปากก่อนหิว โอ้โหจ้าด้วยโอ้
เสียงบดหญ้าหนูก็ทำเป็นค่ะ เคาะปากหิวหิวเคาะปาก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  โอ้ยหิวแรงค่ะพ่อจ๋าหิวแรงนะคะ กินมะม่วงค่ะ วันนี้กินมะม่วงนะคะ โอเคค่ะ ดึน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  <laughs> โอเคค่ะ ค่ำคืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะพ่อแสนสุขเขาก็อยู่จัดการอารมณ์ของเขาไปไม่ยุ่งกับใครทั้งสิ้นนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ